เราจะนำท่านผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของการจัดงานเทศกาลถือศีลกินผักจังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ 5 ถึง 13 ตุลาคม ซึ่งปี 2556 นี้รู้สึกคึกคักเป็นพิเศษนะครับ หลายคนจดจ่อวันแห่งการถือศีลกินผักจะมาเยือน เตรียมกายเตรียมใจแต่งชุดขาวเพื่อร่วมกิจกรรมเทศกาลถือศีลกินผัก ซึ่งชาวจังหวัดตรังได้สืบทอดกันมาหลายร้อยปีแล้ว เพื่อรักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำบุญให้ทานรักษาศีลห้า งดเว้นการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เสมือนกับคำพูดที่ว่าหนึ่งคนกินผักหมื่นชีวิตรอดตาย นอกจากนั้นผู้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมถือศีลกินผัก ก็จะได้กราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในศาลเจ้าที่เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดตรัง ให้ขจัดปัดเป่าความทุกข์ยาก และความเจ็บป่วยจากอาการต่างๆให้หายป่วย มีความเจริญรุ่งเรือง ประทานพรฤกษ์ยามในการเปิดกิจการร้านค้า ต้องขอขอบคุณร้อยตรีชัยวัฒน์เจริญสุขผู้บริการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง และคุณชยานันท์แก่นแก้วผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตรัง คุณปริตาคำปันนา ทีมงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตรังทุกคน ที่เอื้ออำนวยความสะดวกและบริการทีมงานคณะสื่อมวลชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายการบินนกแอร์สายการบินที่มีเส้นทางรองรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจแพ็กเกจราคาพิเศษครบวงจรประหยัด สนับสนุนตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพตรังให้กับคณะสื่อมวลชน รวมไปถึงโรงแรมเรือรัชดาโรงแรมหรูระดับมาตรฐานสากลของจังหวัดตรัง
ในช่วงนี้นี่น่าจะเป็นช่วงที่เราน่าจะได้ก้าวเข้ามาสู่ในช่วงของความเป็นมงคลมากขึ้น
ใช่แล้วครับ เพราะว่าเราจะมีชุดการแสดงในพิธีเปิดนะครับ เป็นชื่อชุดที่จะ ประทานพรนะครับ
ค่ะ
มอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วย
ค่ะ
ครับ
ในชุดการแสดงที่ชื่อว่า
พรพระแม่กวนอิมโดยโรงเรียนเทศบาล1สังควิทย์ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พระแม่กวนอิมให้ เทพเทวามาพลัน เทพเทวาพากันมาให้พร กระกำจรลั่นสะท้อนครื้นครัน ต่างโปรยปลายพรจากชั้นสวรรค์ ให้เราท่านประสบสุขสันต์ชีวิต
งานถือศีลกินผักจังหวัดตรังปีนี้ได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์ ภูรีศรีศักดิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามาเป็นประธานในพิธี
เรียนท่านสมศักดิ์ภูริศรีศักดิ์ พระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา และพี่น้องชาวตรัง ที่รักเคารพทุกท่านครับ ในนามของจังหวัดตรัง และเทศบาลนครตรัง กระผม ขอต้อนรับท่านสู่จังหวัดตรังด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาสละเวลา ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดตรัง ประจำปี 2556 ซึ่งเทศบาลนครตรัง ร่วมกับศาลเจ้าในจังหวัดตรัง และประชาชนในชุมชนเทศบาลนครตรังจัดขึ้นในวันนี้ เมืองตรังนั้น เป็นเมืองท่าเมืองทองของภาคใต้ตลอดมา เป็นอีกจังหวัดหนึ่งของฝั่งทะเลอันดามัน ที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ มีแหล่งท่องเที่ยวอันงดงาม มีสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะแก่การ อยู่อาศัย และการประกอบอาชีพที่หลากหลาย ทั้งในด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม มีภาพเศรษฐกิจค่อนข้างดี สังคมมีคุณภาพ เป็นเมืองที่มีศักยภาพด้านการศึกษาสูงสุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ เนื่องจากเป็นที่ตั้งของสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศหลายสถาบัน ซึ่งเป็นปัจจัย ที่สำคัญที่ทำให้จังหวัดตรัง มีศักยภาพในการพัฒนาให้เกิดความเจริญในมิติต่างๆโดยอาศัยความร่วมมือของประชาชน การจัดงานในครั้งนี้ ได้จัดให้มีการตั้งโต๊ะรับองค์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งออกไปโปรดสาธุชนในเขตเทศบาลนครตรัง การออกร้านจำหน่ายอาหารเจในการดำเนินงานด้านต่างๆนี้ เทศบาลได้รับความร่วมมือจากผู้มีส่วนข้องประธาน ได้โปรดกรุณากล่าวปราศัยกับพี่น้องชาวตรัง และกล่าวเปิดงานประเพณีถือศีลกินผักจังหวัดตรัง ประจำปี 2556 ต่อไปขอกราบเชิญครับผม
ท่านนายกเทศมนตรีนครตรัง แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนทุกท่าน ผมมีความยินดี และรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับพี่น้องชาวตรังในวาระอันเป็นมงคล พิธีเปิดงานประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดตรัง ซึ่งเทศบาลนครตรังด้วยความร่วมมือของศาลเจ้าต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายกเทศมนตรีนครตรังพร้อมทั้ง คำกล่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำให้ได้ทราบว่าประเพณีถือศีลกินผัก เป็นประเพณีเก่าแก่ที่ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดตรัง ถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานกว่า 100 ปี อาจกล่าวได้ว่าประเพณีนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในเมืองตรังของพี่น้องชาวจีนที่นำเอาประเพณีลัทธิความเชื่อจากบ้านเกิดของตนเข้ามาด้วย งานประเพณีถือศีลกินผักถือว่าเป็นงานละบาป บำเพ็ญบุญ เป็นมหากุศลคือ การกินผักละเว้นการเบียดเบียนสิ่งมีชีวิต การรักษาศีล สำรวมกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ เป็นการเจริญเมตตากรุณานำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองไม่ว่าจะเป็นคนมั่งมีหรือยากจน ถือเป็นการเฉลี่ยสุขของคนในสังคมก่อให้เกิดสันติสุขขึ้นในบ้านเมือง นอกจากนั้น ประโยชน์จากการกินผักยังช่วยล้างพิษออกไปจากขอแสดงความชื่นชม ทางจังหวัดตรังและเทศบาลนครตรังตลอดจนศาลเจ้าต่างๆทั่วทั้งจังหวัดตรัง พี่น้องประชาชนชาวตรังรวมถึงผู้มีส่วนสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ทุกท่าน ที่ได้ล้อมรวมศรัทธาความเชื่อสละกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้ยั่งยืนสืบไป ขอกุศลผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยจตุรพิธพรชัยตลอดไป ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณี ถือศีลกินผักจังหวัดตรังประจำปี 2556 ณ บัดนี้ครับ